เพื่อนๆที่ชื่นชอบสำหรับการใช้คำสั่งกราฟที่อยู่ใน CapCut มือถือ แล้วก็อยากจะย้ายมาทำที่ CapCut PC แต่หากราฟไม่เจอ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาด้วยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับ หลายคนก็ย้ายจากมือถือมาตัดต่อใน CapCut PC แล้วเมนูกราฟมันหายไปไหน แล้วก็เราจะสามารถเรียกมาใช้งานยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปหาด้วยกันครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ในคลิปนี้ผมจะทดสอบแบบง่ายๆให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามันใช้งานแบบไหนแล้วก็อยู่ตรงไหนนั่นเองครับ ในส่วนแรกเดี๋ยวผมจะเอาโลโก้ของผมนะครับ ลงมาที่ไทม์ไลน์ เดี๋ยวผมจะย่อให้มันสั้นๆหน่อยละกันนะครับ ให้เราสามารถจัดการในส่วนของการเคลื่อนไหวที่ใช้ keyframe นั่นเองเนาะ อันแรกผมจะปรับให้รูปนี้จากเล็กไปใหญ่นะครับ วิธีการก็คือให้แตะที่รูปภาพ จากนั้นตรงหมวดวิดีโอและพื้นฐาน ให้เพื่อนๆไปบวกเพิ่ม keyframe 1ครั้ง เราจะย่อรูปลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนนะครับ มาท้ายสุดของรูปภาพเรา ตอนนี้เราก็ไปปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้น ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าการใส่ keyframe แล้วแสดงผลจะเป็นแบบไหนครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นในส่วนของ CapCut มือถือก็จะมีเมนูคำสั่งกราฟมาให้นะครับ ใน PC ทำแบบนี้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆใส่ keyframe เรียบร้อยแล้ว ทั้งตำแหน่งแรกและตำแหน่งท้าย ให้คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ แล้วตรงนี้ครับจะมีคำว่าแสดงแอนิเมชัน keyframe กดเข้าไป1ครั้ง สังเกตว่าตรงนี้จะมีคำสั่ง keyframe โผล่ขึ้นมา ซึ่งในวิธีแรกผมใช้วิธีการปรับขนาดจากเล็กไปหาใหญ่นะครับมันก็จะมีการปรับขนาดแกน x แกน y และก็การหมุนเนาะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าปรับขนาด แล้วก็ให้ไปแตะที่ keyframe สุดท้าย จากนั้นสังเกตดีๆนะครับ จะมีเครื่องมือกราฟโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับ ขึ้นคำว่ากราฟ แตะไป1ครั้ง ก็จะมีตัวเลือกสำหรับกราฟมาให้เพื่อนๆเลือกใช้งานคล้ายกันกับมือถือเลย โดยที่จะมีการเข้าแบบช้าๆช้า1ช้า2ช้า3หรือออกช้าๆ ออกช้าๆ ออกช้าๆ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบใช้งานนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายกากบาทได้เลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เป็นการปรับกราฟให้กับ keyframe นั่นเองเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ ย่อลงมาครับ เพื่อนๆก็สามารถแตะตรงนี้ได้มันก็ย่อลงเนาะหรือว่าถ้าสมมุติอยากจะปิดในส่วนของ keyframe ที่จัดการกราฟตรงนี้ก็ให้คลิกขวาที่รูป แล้วไปที่คำว่าซ่อน Animation Keyframe เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่กราฟในส่วนแรกที่เป็นการเพิ่มขนาด เดี๋ยวแบบที่ 2 ผมจะให้เปลี่ยนตำแหน่งจากซ้ายไปขวาหรือบนลงล่างโดยใช้แกน x แกน y นะครับ ผมก็เอารูปโลโก้ผมมาใส่นะครับ ผมก็อาจจะแบ่งสักสั้นๆหน่อยเนาะเราใช้วิธีการแบ่งคลิปไปเลย อันนี้ก็ ลบไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะให้มันอยู่ซ้ายอยู่ขวา โดยผมแตะที่รูปภาพย่อลงมาหน่อยเนาะให้เห็นชัดๆนะครับ เอามาไว้ด้านซ้ายก่อน จากนั้นผมไปเพิ่ม keyframe ตรงนี้ครับ ในหมวดหมู่ของวิดีโอพื้นฐานแล้วก็บวก keyframe จากนั้นผมเลื่อนไปทางขวา ลักษณะแบบนี้แล้วผมก็ดึงโลโก้ของผมมาด้านขวาแบบนี้ ลักษณะการเคลื่อนไหวก็จากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจัดการ keyframe ให้มีกราฟ เราก็แค่คลิกที่รูปภาพนะครับ คลิกขวาเลือกคำว่าแสดงแอนิเมชันหรือว่า Ctrl K ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปแตะเลือกแกน x หรือแกน y สมมุติเราแตะแกน x แล้วไปแตะที่ keyframe ก็สามารถเลือกใช้ ในส่วนของคำสั่งกราฟได้นะครับ ก็ให้กดคำว่ากราฟตรงนี้ ก็ จัดการได้เลยครับ ส่วนใหญ่จะมี เข้าช้าๆถึง3เลเวลแล้วก็ออกแบบช้าๆทั้ง3เลเวลด้วยกันเนาะเพื่อนๆก็ลองเลือกใช้งานดูนะครับ อันนี้คือจากซ้ายไปขวา นะครับ ใช้กับขึ้นบนลงล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายกากบาทนะ แล้วก็ให้คลิกขวาเลือกคำว่าซ่อนแอนิเมชัน อันนี้คือจากซ้ายไปขวาเนาะ แบบนี้ ส่วนสุดท้ายผมจะหมุนโลโก้นะครับ ก็เอาโลโก้ของผมลงมาใส่ที่ไทม์ไลน์เลย ผมเอาสั้นๆเนาะ เอามาสักประมาณนี้แล้วก็ แบ่งส่วนไปเลยนะครับ อันนี้ไม่เอาผมก็ลบที่รูปถังขยะไป อันนี้เป็นแบบ basic ทั่วไปเนาะ ผมต้องการที่จะให้โลโก้ของผมเนี่ยหมุนเนาะผมก็มาที่ตำแหน่งแรก จากนั้นก็ไปที่หมวดหมู่ของวิดีโอพื้นฐานเพิ่ม keyframe แรก เราก็เลื่อนไปตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ของรูปภาพ จากนั้นเราก็มาตรงนี้ครับ จะมีคำว่าหมุนอยู่นะครับ อยากจะให้หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อนๆก็หมุนไปเลยครับ กี่รอบก็ว่ากันไปเนาะ แบบนี้เสร็จแล้วก็ปล่อย สังเกตว่า keyframe จะโผล่ขึ้นตรงนี้ เราจะไปจัดการกราฟก็ให้คลิกขวา แล้วเลือกคำว่าแสดงแอนิเมชันของ keyframe เนาะ จากนั้นวิธีการหมุนจะเป็นอันสุดท้าย แตะที่แถบหมุน แล้วเลือกที่ keyframe สุดท้าย จะมีคำสั่งกราฟให้นะครับ กดเข้าไป และเพื่อนๆก็เลือกได้เลยครับว่าอยากจะให้หมุนช้าๆ ไปหาเร็วๆอะไรเงี้ย ก็ได้หลายรูปแบบนะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการใช้งานเลยเนาะ อันนี้ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันได้เลยครับ ถ้าอยากจะปิดการแสดงผลนะครับ ก็ให้คลิกขวาเลือกคำว่าซ่อน Animation Keyframe เท่านี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูนะครับว่าการเคลื่อนที่แบบ 3 แบบเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นแบบย่อขยายจากซ้ายไปขวาและหมุนนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเรียกใช้งานคำสั่งกราฟที่อยู่ใน CapCut เวอร์ชัน PC ครับ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆถนัดการใช้กราฟที่อยู่ในมือถือ ลองมาประยุกต์ใช้กับ CapCut PC ได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ